โดยที่นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าทำแล้วทำต่อ โดยนายนันทิวัฒน์สามารถบอกว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะได้สั่งยุบพรรคก้าวไกลและตัดสิทธิทางการเมืองของกรรมการบริหารพรรคแล้ว แต่มีคำแถลงวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ระบุถึงสสก้าวไกล 44 คนที่ร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 ไว้อย่างน่าสนใจครับ โดยบอกว่าการเสนอแก้ไขมาตรา 112 ด้วยการนำออกจากลักษณะ 1. แห่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร มีเจตนาที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์และความเป็นประเทศไทยออกจากกัน เป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยยะสำคัญ ส่วนการเสนอเพิ่มเติมบทบัญญัติ ให้ผู้กระทำผิด สามารถพิสูจน์เหตุความผิดและยกเว้นโทษได้ ย่อมทำให้การพิจารณาคดีต้องพาดพิงหรือกล่าวหาสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งอยู่ในสถานะอันควรเคารพสักการะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และทำให้ข้อความดังกล่าวกระจายไปสู่สาธารณะอันเป็นการเสื่อมพระเกียรติและไม่ต้องด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 6 และเป็นการเสนอให้ความผิดตามมาตรา 112 นั้นเป็นความผิดอันยอมความได้และให้สำนักพระราชวังเป็นผู้ร้องทุกข์และเป็นผู้เสียหายเพียงหน่วยเดียว เป็นความมุ่งหมายให้การกระทำความผิดเป็นเรื่องส่วนพระองค์ และสถาบันต้องกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน การกระทำดังกล่าวเป็นการซ่อนเร้นวิธีการ ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา กระทำผ่านนโยบายพรรค การชุมนุมเรียกร้อง การจัดกิจกรรม และการรณรงค์ผ่านสื่อ การกระทำดังกล่าวย่อมไม่ไกลเกินเหตุที่นำไปสู่การล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหรือทำให้อ่อนแอลง อันนำไปสู่การล้มล้างสถาบันในที่สุด จึงเข้าข่ายการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นี่คือข้อความของศาลครับ ซึ่งจะไขข้อข้องใจ ที่หลายคนยังสับสนมึนงงหลงทางล้างสมองกันอยู่ ว่าอะไรวะ แค่เสนอแก้112ตามหน้าที่สสแม่งก็ผิดด้วยเหรอวะ แม่งเป็นการล้มล้างการปกครองเลยเหรอวะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองเลยเหรอวะ ศาลชี้แล้ว ศาลชี้แล้ว คือการเป็นสสนั้น มีหน้าที่มีสิทธิ ในการเสนอกฎหมายใช่ แต่ไม่ได้แปลว่าเสนอกฎหมายอะไรก็ได้ โดยเฉพาะกฎหมายที่ส่งผล ไปถึงการล้มล้างเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองตามรัฐธรรมนูญ อันนี้ทำไม่ได้ และอันนี้แหละคือสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำ และเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง เป็นเหตุให้ต้องถูกยุบพรรค เข้าข่ายการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองจนต้องถูกยุบพรรคเข้าใจไหม อำนาจหน้าที่สิทธิในการเสนอกฎหมายยังอยู่ยังเหมือนเดิมยังไม่ถูกทำลายแต่กฎหมายที่เสนอต้องไม่เป็นภัยต่อการปกครองต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองต้องไม่มีผลล้มล้างการปกครอง รัฐธรรมนูญกำหนดรูปแบบการปกครองไว้ว่าราชอาณาจักรไทย ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และคุ้มครองประมุขไว้ในมาตรา 6 ว่าพระมหากษัตริย์อยู่ในที่อันควรเคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะฟ้องร้องมิได้ ทีนี้ ผู้ใดจะละเมิดมิได้แปลว่าอะไรล่ะ มันจึงมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญขยายความเพิ่มเติม ซึ่งก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าคำว่าละเมิดมิได้นั้นได้มาตราเพิ่มในกฎหมายลูกฉบับนี้ ด้วยการบอกว่า ผู้ใดจะ ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการไม่ได้ นี่คือหัวใจ คือเสาหลักคือเสาเอก ที่ค้ำจุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จึงถูกใส่ไว้ในหมวดความมั่นคงแห่งรัฐ เพราะพระมหากษัตริย์คือประมุขแห่งรัฐ ผู้ที่ละเมิดด้วยการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายจึงถือว่ากระทำต่อรัฐ มิใช่ความผิดส่วนตัว สิ่งที่ก้าวไกลทำก็คือว่าเอามันออกมาจากความผิดต่อรัฐ ให้เป็นแค่ความผิดส่วนตัว รูปแบบการปกครองเปลี่ยนทันที สาระสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเปลี่ยนทันที พระราชสถานะเปลี่ยนแปลงไปความคุ้มครองลดลงจนแทบไม่มีไม่เหลือ และยังสร้างแรงจูงใจให้คนกล้าที่จะดูหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไว้หลายกรณี เช่นตัดโทษจำคุกทิ้งไป ให้เหลือแต่โทษปรับ กำหนดให้ยอมความได้ กำหนดว่าถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นการกระทำโดยสุจริต ก็จะไม่มีความผิด ทั้งหมดนี้คือจูงใจว่ามึงทำ มึงมีตังค์มึงทำเลยแล้วมึงก็จ่ายค่าปรับไป แล้วไม่ได้อยู่ในบทความมั่นคงแห่งรัฐแล้วนะเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง เนี่ย เปลี่ยนแปลงล้มล้างการปกครองไหมล่ะ แล้วยังให้สถาบันลงมาเป็นคู่กรณีกับประชาชนเองอีกแม้จะผ่านสำนักพระราชวังก็เถอะ ศาลจึงใช้คำว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการซ่อนเร้นวิธีการ ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา การกระทำดังกล่าวย่อมไม่ไกลเกินเหตุนำไปสู่การล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การกระทำดังกล่าวจึงเป็นการเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันหรือทำให้อ่อนแอลงอันนำไปสู่การล้มล้างสถาบันในที่สุด จึงเป็นการกระทำอันเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข คุณนันทิวัฒน์สามารถจึงบอกว่าโชคดีเหลือเกิน ที่การยื่นร่างแก้ไขดังกล่าว ได้ถูกถอนจากการบรรจุวาระการประชุมสภา หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ 3/2567 อันนั้นคือคดีล้มล้างการปกครอง จึงไม่ได้พิจารณาความผิดของสสที่ยื่นร่างแก้ไขมาตรา 112 แต่ ถ้าอ่านคำวินิจฉัยคำต่อคำบรรทัดต่อบรรทัด จะพบว่าความผิดน่าจะสำเร็จแล้ว เพียงแต่ศาลมิได้วินิจฉัยต่อ แต่น่าจะขัดต่อความผิดในประมวลจริยธรรม ซึ่งมีคนไปร้องต่อปปช.แล้วสสทั้ง 44 คนของพรรคก้าวไกลในเวลานั้น คงต้องร้อนร้อนหนาวหนาวต่อไปว่าปปช.จะพิจารณาเป็นบวกหรือลบ จะถอดถอนสสทั้ง 44 คนต่อไปหรือไม่และจะไปถึงขั้นถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเหมือนกรณีของช่อพันนิกาวานิชหรือไม่ นี่คือเรื่องที่จะต้องตามดูกันต่อไป ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในนามของพรรคการเมืองชื่อใด ถ้าหากการกระทำของเขายังเป็นเหมือนเดิม มันก็จะมีเรื่องที่ติดตามไป และจะต้องชดใช้กรรมเก่านะครับ